ลักษณะของการเครือกล้วยนะจ้า นี่ก็สิเป็นปีกล้วย ต้นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าสิเครือน้อยเครือใหญ่ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของต้นกล้วยจ้า ต้นกล้วยใหญ่อุดมสมบูรณ์ เครือกล้วยก็สิใหญ่นำเนาะจ้า แล้วก็สิเป็นหวี หวีมันก็คือขึ้นอยู่กับแบบนี้ละจ้า มันถอกออกมาลักษณะตรงใต้ใต้กีบใบเนาะจ้าเนาะ กีบปีกล้วย มันก็สิซ่อนอยู่ลักษณะแบบนี้เนาะจ้า นี่คือลักษณะของหน่วยกล้วย มันก็สิใหญ่เจริญเติบโตไปเรื่อยๆจ้า เพิ่นก็สิสังเกต มันก็สิมีการสุดสุดเครือมันเนาะจ้า สุดเครือมันแล้วเพิ่นก็สิอ่าตัด ตัดปีกล้วยออกนำไปประกอบอาหาร อันนี้ละกะใบตองกล้วยก็ใส่ในการห่ออาหารนะจ้า นี่ผลประโยชน์ของธรรมชาติของต้นไม้ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าจ้า เดี๋ยวต่อไปเราไปเบิ่งลักษณะของเครือกล้วยเนาะจ้าที่มันใหญ่เจริญเติบโตแล้ว